Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ลุ้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเรียกว่าเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ความจริงปรากฏว่า ว้าแดงนะครับ ไม่ได้เจรจาอ้างว่าไม่ได้เจรจา หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าสิ่งที่เขามีอยู่เดิมต้องการอยู่เดิมทำอยู่เดิมก็ยังคงเดิม ก็คือเสริมกำลัง ไม่ถอนเสริมกำลังแล้วยังบอกว่า ผู้นำว้าแดงบอกว่าชื่นชอบพื้นที่นี้มาก ฉันขอนะพื้นที่เหล่านี้ที่อยู่ติดไทยเนี่ย ฉันชอบมาก ฉันหวังว่า จะตั้งรกรากตรงนี้แล้วก็จะทำการเกษตรทำธุรกิจตรงนี้ ไม่ยอมไปไหน ก็แสดงว่า ทหารไทย ที่เตรียมกันมาอย่างยาวนานเนี่ยซ้อมกันมา หวังว่า คงไม่ได้ปิดสวิตช์ใช่ไหมฮะ ก็คง อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม อยู่เหมือนเดิมโดยที่ไม่มีการเจรจา เพราะยังใช้มาตรการเดิมก็คือคำสั่งเดิม ว่าให้ว้าแดงรื้อถอนออกจาก แผ่นดินตรงนั้นที่เป็นของไทย ภายในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ ก็พรุ่งนี้แล้วสิ ต้องรอดูนะครับ ถ้าทหารไทยไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย หลังจากวันที่ สิบแปดนั้น หลังจากวันที่ สิบแปด เป็นต้นไปเนี่ย หลังจากวันที่ สิบแปด เป็นต้นไปจะทำยังไงดี เพราะทหารไทยได้ลั่นวาจาไว้แล้ว แม้จะมีการพูดในแบบอื่นๆว่าได้เจรจาแล้วได้ถอนแล้วแต่ เจ้าตัวเขาที่ยึดประเทศไทยเขาบอกว่าไม่ได้เจรจา ก็เท่ากับทุกอย่าง ยังเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะดังนั้นพรุ่งนี้สามารถ จู่โจมได้เลย จู่โจมได้เลยนะ ถ้าเป็นกำหนดเดิมนะเพราะว่าเอาเป็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นโมฆะ มันเป็นโมฆะ นะฮะ ซึ่งมันน่าเจ็บใจนะครับว่า แถบตรงนั้นเนี่ย มันเป็นแถบที่ไม่ควรจะมีคนในแถบนั้น จุดนี้ก็เป็นจุดอ่อนนะครับทำไม ประเทศไทยกับพม่าอยู่ติดกันมากี่ร้อยปีล่ะ ยังไม่มีการปักปันเขตแดนอะไรกันเลยครับ ปรากฏว่ายังไม่มีการปักปันเขตแดนเป็นจุดอ่อนมากๆครับ หมายความว่าเป็นแรงอ่าหมายความว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เป็นที่คาดการณ์ว่าอ้าวพม่าอยู่แถบนั้นนะอย่าล้ำเข้ามาอ้าวไทยอยู่แถบนี้นะอ่ะอยู่เนินเขานี้อยู่โนนเขานู้นนะส่องกันถึงได้ก็แสดงว่าระหว่างนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ เป็นโซนที่ อ่าว่าง ว่างจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคน ว่างจากกองกำลังทหาร ตามตะเข็บชายแดนระหว่างพม่า กับไทย เมื่อเป็นเช่นนั้นก็คือในพื้นพื้นที่นั้นก็เป็นระหว่างประเทศใช่ไหมฮะ ระหว่างประเทศก็คือรู้จักกันว่าระหว่างประเทศจะไม่ล้ำไปส่วนนี้ อ่าเป็นพื้นที่ว่าง แต่มันมีคนกลุ่มหนึ่งเดิมที เป็นขุนสา ราชายาเสพติด ก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมให้ขุนสาไปอยู่ในตรงนั้นได้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เพราะว้าแดงเนี่ย พวกนี้เนี่ยมันจะลุกไปในทุกที่เพราะมันอ้างว่ามันแข็งแกร่งทางทหาร มันจะกินแดนมันจะลบทั้งหมดเป็นของมันทั้งหมด นั่นคือนโยบายของมัน มันจะกลาง ดังนั้น ว้าแดงขุนสามันไม่ใช่ประเทศ เหมือนกองกำลังกองโจรเนี่ยอยากไปอยู่ตรงไหนอยากไปอยู่ตรงไหนคือหาพื้นที่ไปเรื่อยๆผมไม่เข้าใจว่า ทำไมพม่าจึงให้เขาเข้ามาได้อยู่ในแถบนั้น สากลคือห้ามพม่ากับไทยไปอยู่ส่วนนั้น แต่ว้าแดงมันคือใครอ่ะว้าแดงมันควรจะเป็นพม่าแต่พม่าไม่สามารถควบคุมมันได้ พม่าส่งมันมาใช่ไหมมันก็เลยมาอยู่ในจุดเกรงใจ กลายเป็นว่านะครับ ว้าแดงนะครับ เดิมทีอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นขุนสา ถ้าจะบอกว่ามันผิดพลาดตั้งแต่ขุนสา หรือเปล่า อันนี้คือข้อผิดพลาดนะครับทีนี้ก็ มาให้ว้าแดงนะครับมา บุกยึดที่ตรงนี้แทนขุนสา จากนั้นมันก็อ้างว่าที่ใดที่มันยึดได้คือที่ดินของมัน ดูวิธีคิดของมันสิครับ มันเหมือนว้าแดงมันเหมือน ชุมชนอยู่ในเมื่อ สองร้อยปีที่แล้วอ่ะ ยังล่าอาณานิคมไปเรื่อยๆยังหาพื้นที่ที่อยู่ตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย มันไม่เป็นประเทศสิ มันอ้างว่ามันไม่เป็นประเทศ ถ้าพม่าอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลักสากลระหว่างประเทศเนี่ยในตะเข็บชายแดนเนี่ย ต้องไม่มีมนุษย์อยู่ ถ้าไปอยู่แสดงว่ามันต้องมีเรื่องกันเขาก็เลยมีเขตระหว่างกันเป็นโซนที่ว่างเปล่า จุดอ่อนตรงนี้ครับเมื่อโซนว่างเปล่าแล้วก็เลยไม่คิดแต่ละประเทศก็ไม่คิดที่จะตีเส้นแบ่งปันให้ชัดเจน มันก็เลยซวยเลย มันเป็นความเข้าใจ แต่ปัจจุบันเนื่องจากว่ามันมี จี พี เอส มีดาวเทียม มันก็เลยตีเส้นอยู่ในมือถือเท่านั้น นะฮะ ดังนั้นตรงนี้เองนะครับว้าแดงเขาก็เลย อาศัยช่วงนี้ช่องนี้นะครับ มันจะยึดตรงนี้ให้ได้นะครับตราบใดที่ทางไทยก็บอกไม่ได้ว่าตรงไหน เพราะว่ายังไม่เคยแบ่งปันเขตแดน ไม่เคยปัก ดังนั้นเมื่อมันไม่ใช่ประเทศมันเป็นกองกำลังหนึ่ง มันอยากไปอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วมันมาอยู่ตรงนี้แทนขุนสา ทีนี้การปล่อยเวลายาวนานเกินไป อะไรก็ไม่รู้ จนป่านนี้แล้วเนี่ย ดังนั้นมันก็คิดว่ามันอยู่ขนาดนี้จนปักหลักปักฐานสร้างสิ่งปลูกสร้างไว้แล้วเนี่ย จู่ๆไทยจะไปไล่มัน ก็อยู่ที่ว่าตั้งแต่มันมาอยู่เนี่ย ไทยเจรจาอย่างไร ประท้วงแบบไหนอย่างไรมีข้อมูลขนาดไหน แล้วตอนนี้ข้อมูลที่ไทยแสดงเนี่ย ทั่วโลกรู้หรือยัง เพราะว่าว้าแดงมันทำหนังสือให้พ่อจีนของมันดู ทำเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษให้โลกรู้ ว่ามันมาอยู่ตรงนี้สันตินะ มันมาอย่างสันติว่างั้นนะ สันติยังไงมึงมาอยู่ในประเทศเขาเนี่ย ถ้าอย่างนี้ไทยยึดลาวก็บอกว่ามาสันติ ยึดพม่าก็บอกมามาสันติ ยึดพม่าก็บอกว่าผมมาสันติก็แย่สิอย่างนี้ ดังนั้นไม่รู้ล่ะ เมื่อมันไม่มีการเจรจาดังนั้นหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่ทหารไทย ให้มันออกไป ก็แสดงว่ามันไม่ออก ดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นวันสองวันที่ผ่านมาที่อ้างว่ามีการเจรจาแล้วก็ ยุติจะขอ ย้ายออก ขอเวลาสามเดือนก็เป็นสิ่งที่ถูกหลอกเป็นโมฆะ ก็แสดงว่าพรุ่งนี้ก็ถล่มได้ ทหารไทยว่าไง ถ้าพรุ่งนี้ทหารไทยไม่ถล่มเนี่ยเสียนะครับ เสียเลยนะครับอาจจะหมดความน่าเชื่อถือก็ได้นะฮะ เพราะต่างชาติก็รู้แล้วว่าไทยจะถล่ม แล้วพรุ่งนี้ถ้าไทยเฉยๆก็จบเลยนะครับศรัทธาหมดเลยนะ ดังนั้นรอพรุ่งนี้นะครับเมื่อทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิม ว้าแดงเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเจรจาแสดงว่าว้าแดงก็คง นโยบายแบบเดิมคือจะยึด ตรึงพื้นที่นำกำลังทหารมา ทีนี้ก็อยู่ที่ไทยครับจะถล่มยังไงครับ จะถล่มเขายังไง ถล่มยังไงที่ ที่อ้างว่าไทยก็ยังไม่รู้ชัดเจน จะเอายังไงนะครับ ก็ดูพรุ่งนี้นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วแสดงว่า ว้าแดงเขา ไม่เกรงกลัว ก็อยู่ที่ไทยว่าจะเกรงกลัวหรือเปล่า แสดงว่าพรุ่งนี้เป็นวันดีเดย์ ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันน่าแตกที่ว่า สื่อไทยไปเล่น แล้วเขาเอาไปบอกว่าไม่ใช่นี่มันน่าแตกมากมันน่าอายอ่ะ ทีนี้มันก็เกิดการสับสนระหว่างทหารว่าจะเอายังไงที่โชว์ศักยภาพ ทิ้งระเบิดบึ้มบึ้มบึ้มอยู่เนี่ยโชว์เนี่ย ขนอาวุธขนอะไรต่างๆมากมายเนี่ย จริงๆแล้ว เป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่พรุ่งนี้เรียกว่า เรียกศรัทธากันเลยทีนะครับผมนะจับตาดูนะครับว่าเมื่อ ทุกอย่างเป็นโมฆะ วันพรุ่งนี้คือวันดีเดย์เหมือนเดิมโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ